คำกันบ้างนะคะอุณหภูมิของยูเครนยังคงร้อนอยู่นะคะ <laughs> จะเป็นอย่างไรดีกลยุทธ์ต้องทำอย่างไรดี แล้วก็ทิศทางทองในสัปดาห์นี้ไปคุยกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International กันนะคะ สวัสดีคุณพวรรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนงวีและอาจารย์สุดาทิพย์
ค่ะ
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 ดูทิศทางทองในสัปดาห์นี้คุณพวรรณ์ประเมินอย่างไรคะ
<chuckles>
ประเมินยากนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลุ้นระทึกกันวันเดียวเนี่ยแกว่ง 100เหรียญเลย
อืม
ซึ่งถือว่า 95 เหรียญนะคะ เกือบ100ก็ถือว่ารุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คาดการไว้อะค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยปัจจัยพื้นฐานมีผลกับราคาทองคำไม่มาก เพราะฉะนั้นเองทุกวันนี้ในสัปดาห์นี้ก็อีกเหมือนกัน ก็คงจะต้องดูว่าความคืบหน้าระหว่าง 3-4 ปาร์ตี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเป็นยูเครนหรือว่าเป็นนาโต้ทุกคนมีความเห็นที่จะมีการ sanction รุนแรงกันมากขึ้นไหมมีการเพิ่มกำลังระหว่างยูเครนกับสหรัฐมากกันโทษค่ะยูเครนกับรัสเซียมากขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่มีผลกับราคาทองคำศุกร์ที่ผ่านมาพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาสาเหตุที่ทองคำขึ้นแรงๆก็เนื่องจากการที่รัสเซียเนี่ยเข้าไปโจมตียูเครนอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักซึ่งนักลงทุนก็ทิ้งสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ลงมาถือสินทรัพย์ปลอดภัยกันทำให้ทองคำเนี่ยไปทำไฮอยู่ที่ 1,974 ซึ่งถือว่าเป็นไฮในรอบ 1.5 เดือนที่ผ่านมานะคะนักลงทุนที่เคยมีของเก่าแช่ๆกันไว้ก็มีโอกาสได้ออกของกันนะคะ
ค่ะ
อืม
และอย่างที่ดิฉันเคยบอกก็คือว่าช่วงที่ทองคำตั้งแต่ 1,900 ขึ้นไป 1,930 50 ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจุดที่เสี่ยงมากๆไม่น่าจะเข้าเลยก็สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ทองคำไฮไม่นานไปทำไฮได้วันเดียว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นมาเนี่ยอยู่ไม่เกิน2วันเวลาไฮ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเองนักลงทุนก็คงจะต้องจับตาถึงมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทำไฮอีกครั้งหนึ่งก็คงจะต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าด้วยความที่สัญญานุภาพของรัสเซียมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเองก็เชื่อว่าทางสหรัฐเองก็คงจะไม่พยายามที่จะไปจนถึงจุดนั้น
อืม
เพราะว่าสหรัฐก็มีจีนก็มีเพราะฉะนั้น
อืม
3-4 ประเทศเนี้ยมันถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเซนซิทีฟมากอาจจะนิวเคลียร์ลูกเดียวอาจจะหายไปทั้งประเทศเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเชื่อว่า
อืม
น่าจะไปไม่ถึงจุดนั้นก็
อือฮึ
คงจะต้องดูทีนี้ หลักๆเลยที่พอ ทองคำไปทำไฮเนี่ยนายไบเดนก็ออกมาพูดในลักษณะที่ว่าจะมีการ
ค่ะ
sanction แต่เชื่อว่ายังไงจะไม่ส่งเสริมหรือหนุนมีกองกำลังทหารหนุนเข้าไปในฝั่งยูเครนหรือแม้กระทั่งนาโตเองอันนี้แหละเป็นปัจจัยหลัก ซึ่งทำให้นักลงทุนเริ่มผ่อนคลาย แล้วก็ take profit กันระยะสั้นออกมาไปทำ low อยู่ที่1,879 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่หลังจากที่ทองคำไปทำ
อื ม
low เนี่ยเมื่อเช้านี้ก็มีเซอร์ไพรส์อีก
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งเอเชีย สังเกตได้ว่าถ้าเอเชียยุโรปเป็นฝั่งขาซื้อตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝั่งอเมริกาเนี่ยเป็นขาขายอยู่ที่มัน high แค่ไหน เพราะฉะนั้นเองตรงจุดนี้ถือว่าใกล้ใกล้ bottom มีโอกาสก็ทยอยสะสมได้
ค่ะ
แล้วเชื่อว่า
อืม
ถ้าทองคำไม่สามารถรักษา ระดับเหนือ 1,905 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีการย่ออีกครั้งหนึ่งไปหา low เดิมคือ 1,880 ก็
ค่ะ
จังหวะดีค่ะ ถ้าถึงตรงนั้นเราก็ในช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวอื่นๆเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นยูเครนกับรัสเซียอยู่ก็เชื่อว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดหลักที่ทำให้ทองคำมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้ แต่ก็ให้ใช้ความระมัดระวังเพราะว่า เดือนหน้านโยบายทางด้านการเงินของอเมริกา 14 15 นโยบายเฟดเริ่มจะออกแล้ว แล้วก็เขาก็ประเมินกัน 100%ว่าเฟดยังไงก็น่าจะมีการประกาศการปรับลดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทีนี้นักลงทุนคงจะต้อง forecast กันว่าต้องดูว่าจะขึ้น 0.25 หรือ 0.5 aggressive ไหม aggressive ก็มีน่าจะในขณะที่ประกาศเนี่ยน่าจะมีการย่อลงมา แต่เวลฟาโก้ก็มีการออกมาแถลงนะคะ เขาพูดในลักษณะที่ว่าทุกครั้งที่เฟดมีนโยบายทางด้านการเงินปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในช่วงตอนปรับเนี่ยทองคำอาจจะย่อลงมารับข่าว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการดีดขึ้นเวลฟาโก้มองค่ะว่าถึงวิกฤตรัสเซียกับยูเครนจบไป
ค่ะ
ปัจจัยถัดไปที่จะต้องเข้ามาโฟกัสก็คือเรื่องการสภาวะเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่าปีนี้เนี่ยในช่วงปลายมีนาจะเห็นการย่อนี่เป็นจังหวะดีที่น่าจะเข้าแล้วเขาเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีโอกาสเห็น 2,000 ถึง 2,100 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะมาจากวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งภูมิรัฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เชื่อว่า จังหวะ ถ้านักลงทุนเข้าในจังหวะที่ดีก็มีโอกาสที่จะทำกำไรระยะสั้นกันออกมาได้ค่ะ
อือหือค่ะคุณพวรรณ์คะอย่างของเป็นทองไทยวันนี้ให้แนวรับหรือว่าแนวรับแนวต้านเป็นอย่างไรบ้างคะรู้สึกบาทก็จะกลับมาอ่อนกว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ขึ้นมาประมาณ 20 สตางค์วันศุกร์ตอนปิดตลาดบาทอ่อน ตอนต้นวันศุกร์อยู่ประมาณ
ค่ะ
3.3 แล้วก็ขึ้นมา 32.5 ปัจจุบันอยู่
ค่ะ
32.7 ขึ้นมาประมาณ 40 สตางค์นะคะ
อือฮึค่ะ
ตอน บาทบ้านเราเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก 29,000 ต้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเองเราก็ประเมินอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ทองคำถ้าเป็นบาทบ้านเราเนี่ยโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเทส 29,950อันนั้นเป็นต้านแรกนะคะ
อือฮึ ต้านค่ะ
ต้านถัดไปก็คือ 30,000 ที่เขาประเมิน 30,000 เพราะว่าตอนนี้บาทมันเริ่มอ่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ยรับแรกน่าจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
29,000 บาทต่อบาททองคำรับถัดไปอยู่ 28,950 บาทต่อบาททองคำค่ะ
อื
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
มโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะไปดูเงินบาทกันต่อเลย
อืม